โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ GARRICK7 อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาเดโกะนะครับ นาเดโกะเป็นโคโลโบนะ เป็นตัวที่น่ารักนะ โอเค ส่วน skill แรกก็คือเป็น buff นะ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 60% ของพลังชีวิตนะ ต่อ 1 วิในเวลา 10 วินาทีนะ สะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับ 80% นะ ด้วยความเสียหายทางกายภาพนะ 10 วินาที แล้วก็มีสะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับนะ 80% ด้วยความเสียหายทางเวทนะ ในเวลา 10 วินาที ก็คือว่าแบบว่าสะท้อนได้ทางเวทและกายภาพนะ แล้วก็ skill 2 คือ อัญเชิญงูยักษ์และงูจำนวนมาก โจมตีศัตรูสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูนะ สร้างความเสียหาย 35,000% นะ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะ ค่อนข้างเยอะนะ ลดอัตราความแม่นยำของศัตรูนะ 40% ใน 7 วินาทีนะ แล้วก็ลดระยะการโจมตีของศัตรูด้วยนะ 70% ใน 7 วินาทีนะ แล้วก็ความสามารถพิเศษนะ มีโอกาสสูงที่จะเพิ่มค่าแร่ธาตุ Ranger ซึ่งจะได้ออกปฏิบัติการของทีมศัตรู1ตัว เมื่อ Ranger ที่มีความสามารถนี้ออกปฏิบัติการ ความสามารถนี้จะแสดงผลเมื่อผ่านไป 10 วินาทีแล้วนะหลังจากต่อสู้กับศัตรูเมื่อเราออกไปนะ 10 วิแล้วนะ และแบบว่ามันจะแบบเพิ่มแร่ธาตุ เพิ่มแร่พูดง่ายๆ เพิ่มแร่ให้ศัตรูนะ ประมาณนี้นะ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์นี้นะ เพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็ต้าน skill แล้วก็พลังโจมตีนะ แล้วก็อันที่2ผมใส่เป็นเกียร์คริสต์มาสนะ เป็นเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็พลังโจมตีกาย แล้วก็อัตราการหลบหลีกนะ ให้แบบมันถึกขึ้น แล้วก็ต่อไปคือเหล้าลงเตรียมนะ คือต้าน skill ใช้จ่ายพลังค่าใช้จ่ายการผลิตแร่นะ น้อยลงนะ ลดแร่นั่นแหละ แล้วก็พลังเวทโจมตีนะ ก่อนเราจะไปรีวิวผมขอจกนี้ก่อนนะ นี่ ID ผมยังไม่มีมูลผีจีนนะ ผมอยากได้มากๆ ตอนนี้ผมมีแต่ อะไรวะ มีตัวการบินแค่ตัวเดียวนะ คือมูลการบินนะ มันค่อนข้างแบบว่า อะไรวะ จะพูดแล้ววะ มันค่อนข้างแบบว่า ยิงไม่ตายอ่ะ ผมทดสอบใช้ ID 2แล้วนะ มันยังยิงแบบ ยิงตัวการบินแบบ เร็วกว่านี้นะ มูลผีจีน ผมอยากได้มูลผีจีน แล้วก็ น่าจะไม่มีแล้วนะ อยากได้แต่มูลผีจีน โอเค ลงมา จบกันเลยนะ ปึ๊บ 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 หลับตา บาวสมาชิกแกงนะ เอามาทำไมวะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค เรามาทดสอบเลย มา มาทดสอบอยู่นี่ก็ได้นะ ไม่ดีกว่า มาทดสอบอยู่ stage หลักนี่แหละ เอา400เลยจัดไป เอาบอสเลยนะ บอส โอเค 408ทีมอะไรวะ อยู่ไหนวะ ทีม2 ทีม1โอเค ทีมอะไรก็ได้ ไม่ ปึ๊บ โอเค เอาเป็ดออก ปึ๊บปึ๊บ ธาตุไม้ โอเค นาเดโกะนะ เป็นตัวที่ยังใช้ได้นะ ข้อเสียมีอย่างเดียวคือ ไม่ทะลุอมตะนะ แค่นั้นเอง มาลองกันเลย โอเค ปล่อยออกมาแล้วนะ บัฟแล้วนะ บัฟเพิ่มเลือด โอเค มา ปึ๊บ แล้วก็บัฟอีกแล้ว ก็ใส่ skill ไหม ยังไม่ใส่นะ ปึ๊บ งูปึ๊บปะหนึ่ง ทีหนึ่ง บอสก็เจ็บอยู่นะ ตอนนี้แบบด่านยากนะ ลองรัวๆ ปึ๊บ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  งูตายทีเดียวเลยนะ ค่อนข้าง ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ ผมว่า ถ้าแนะนำระหว่าง เซ รีอะไรนะ shotgun กับ นาเดโกะผมแนะนำเป็น shotgun นะ ตัวมันแบบ มีทะลุอมตะแล้วก็แม่นกว่านะผมว่า แต่นาเดโกะผมไม่มีตัวอะไรใส่แล้วนะ ผมก็เลยใส่นาเดโกะ ตัวมันก็เก่งแหละ โอเค ทดสอบแล้วนะ โอ้โห เน็ตเป็นไรเนี่ย อีกเร็วๆนี้ผมก็จะ รีวิวดาวินซี่ต่อนะ เป็น ID 2ส่วนใครอยากให้ผม รีวิวอะไรใน ID หลักก็บอกมานะ หรือว่า ตัวนี้ก็ได้นะ อะไรก็ได้นะ มาลองใน PVP กัน ปึ๊บ โอเค เซรีน้ำไม้เจอกับนาเดโกะนะ ใครจะอยู่ใครจะไป ก็ลองดูดิครับ มา ก่อนอื่นตอนนี้ก็มาแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กันบินนะ ก็กันได้อยู่ เห็นไหม นี่ ตานี้ค่อนข้างง่ายนะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เอาตึงๆกว่านี้นะ ผมยังไม่ทำอะไรเลย จบละ มา โอเค มีดาวินซี่ด้วย มาลองดูนะ มารีวิว นาเดโกะ ปึ๊บปึ๊บ ผมจะไม่กดคูณ2นะ ผมจะดูสับๆ โอ้โห ก๊อปปี้มาแล้วนะ จังหวะนี้ โห นาเดโกะอยู่ไหนเนี่ย อยู่หลัง ปึ๊บ เห็นไหม หงายหลังเลย เห็นไหม ดาวินซี่โดนก็เจ็บละ แต่ก็ได้อยู่ หมอดูออกมาลูก โอเค ใครที่ไม่มีดาวินซี่ใช้ปืนยิงเงินก็ได้นะ เป็นตัวที่แบบถึก ธาตุไม้ถึก แล้วก็ ก๊อปปี้ได้ด้วย ปึ๊บ โอ้ ค่อนข้าง โอ้ ก็ยากนะ แต่เรามีซินจังอะ เราไม่กลัว มา ปึ๊บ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 ออกมาลูกนาเดโกะ โอ้โหนาเดโกะล้มแล้ว ซินจังลูก ซินจัง โอ้โหธาตุไฟเขาค่อนข้างเยอะนะ นาเดโกะยืนไม่ไหวนะ อุ้ยได้อยู่ ซินจังแบกนะ เอาวะ ผมจะไม่รีวิวซินจังหรือรีวิวอะไรเนี่ย เหมือนมารีวิวซินจังเลย พัดมาพัดกลับนะไม่โกง โอ้โหนาเดโกะ ยังไหวอยู่นะ ถือว่ายืนได้นะ ขนาดมีธาตุไฟ เยอะนะเนี่ยเห็นไหม ขนาดโดนนะเนี่ย ยังยืนได้ ตัวมันบัฟดีนะแต่ข้อเสียมีอย่างเดียว คือไม่ทะลุอมตะ แค่นั้นเอง ลองดูนะ เดือนนี้ผมยังจกโคโลโบไม่ได้เลย จกไปเกือบ200ตัวแล้วนะ ยังจกไม่ได้สักตัวเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เอากดผิด โอ้โห เอ็งอยากมาข้าก็กดให้นะ ไม่รู้นะเราจะไหวเปล่านะ ถ้าซินจังเราตายก็แพ้นะ โอ้โหครอบรัวๆ ขอแซ่ไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ไหว มา ปึ๊บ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 พัดมาพัดกลับแซ่แข็งนะ แซ่แข็งเราก็กดอมตะนะ น่าจะชนะนะ โอ้โห ดูมัน โอ้โห เอาหน่อยลูกนาเดโกะ อย่างนี้ นี่นาเดโกะก็ช่วยไว้นะ งูกัด ทีหนึ่ง ตัวตลก ม่องเท่งเลยนะ มา ตาสุดท้ายนะ เอาตึงๆ นี่ก็ตึงเกินนะ มาเราจะมาลองนาเดโกะกันนะ ว่าเราจะแพ้นะ ผมน่าจะรู้ว่าเราแพ้นะ เพราะว่ามีตัวเอลิสด้วยนะ ธาตุไฟ ตัวหนึ่งเลยนะ ที่ แบบเก่ง แต่แบบ ไอ้นาเดโกะเราก็อยากสู้นะ ธาตุน้ำ ตั้ง5ตัว มา นาเดโกะต้องแบกแล้วนะลูก ผมขอใช้ แล้วกันนะ มา ไม่ใช่ออกมาแล้วตายเลยนะ ไม่เอานะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห จังหวะนี้นะ มาออกมาลูก โอเค นาเดโกะแบกหน่อยลูก โอ้โห ตัวแทงธาตุน้ำชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้ว่ะ หรือตัวแบบ ดากอนสเลเยอร์ไม่ใช่ อะไร ประมาณนี้แหละเป็นตัวที่แบบ ยืนค่อนข้างนานเลยนะ ผมว่า นาเดโกะเอาหน่อยลูก นี่นาเดโกะแบบ ได้อยู่นะแต่มันยังแบบไม่มีเกียร์ดีๆนะ เห็นไหมจระเข้ไปเลย เป็นตัวที่ยังเก่งอยู่นะ ว่า เห็นไหมปึ๊บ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  งูกัด ผมนึกว่าจะแพ้นะแต่ก็ชนะ โอเค โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ใครอยากให้ผม รีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์นะถ้าผมมี ซินจังก็ได้นะอาจจะเป็น คลิปหน้า หรือว่าตัวอะไรก็ได้นะ แต่ผมอยาก ได้โคโลโบนะ อยากได้หัวแดงนี้มาก เพราะทีมผมยังแบบ ขาดธาตุไฟนะ ถ้าเอา เป็นบาร์บีคิวบราวน์มันก็ บางเกินนะ เอามา buff ทีมเฉยๆนะ buff ความแม่นยำอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย